สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง fibo เก้าเก้า นะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ bitcoin นะครับ ตัวเดียวเลยนะครับ ก็มาดูทิศทางล่าสุดสำหรับกราฟ bitcoin ในวันนี้นะครับ ก็เช้าวันนี้นะครับก็มีแรงซื้อนะครับ ซื้อขึ้นมาถึง สี่หมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ ก็ยังมองหน้า sell เหมือนเดิมนะครับ แต่จริงๆแล้วก็ เทรดยากมากนะครับ ถ้าสำหรับสาย future เอส แอล นะครับ แต่ spot อะไรพวกนี้ก็น่าจะมีแผนรับมืออยู่นะครับ เดี๋ยวมาวิเคราะห์ กับกราฟทั้งสถิตินะครับ แล้วก็กราฟเทรด future ด้วยนะครับ ก็จะเป็นกราฟที่ผมใช้เทรดอยู่ ก็เป็นมุมมองส่วนตัวที่ผมมาแชร์ให้ดูนะครับ ว่าทิศทางในมุมมองของผมนั้นจะไปทางไหนนะครับ ก็วันนี้อยู่กับกราฟที่แปลกหูแปลกตานะครับนะ ก็มันเป็นกราฟ week นะครับของ BTC นะครับ ซึ่ง กราฟตรงนี้นะครับ ผมทำมาตามสถิติของค่าเฉลี่ยนะครับ ซึ่งไม่ใช่ แนวทางของ Fibo ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ ก็แนวทางของค่าสถิตินะครับ มันค่อนข้าง เกิดแรงซื้อใหญ่ๆตรงตรงราคาที่ชัดเจนอะแถวแถวสิบ ต่ำกว่าต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มานะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแรงซื้อนะนะครับ แล้วก็ผมทำเทรนใหญ่มารอไว้นะครับ ก็เทรนใหญ่ผมจะไม่ทำเปอร์เซ็นต์เล็กๆ เพราะมันจะอยู่แถวนี้แล้วล่ะนะครับ ซึ่ง ผมมองกาวๆเลยนะครับ ก็ถือว่าเอาเป็น ทุกๆที่นะครับ เขามีกาวกันแล้วผมยังไม่มีไงนะ ผมยังไม่มีเลยก็จริงๆแล้วผมกาวไปถึง สองห้าสองหกนู่นนะนะครับ ก็ไม่ได้กาวแค่ปีปีนี้นะครับ หรือปีหน้าที่จะถึงนะครับ ก็สำหรับ bitcoin นะนะครับสำหรับ bitcoin เนี่ย ถ้าเป็นกราฟสถิตินะครับ ตอนนี้ก็คือมันมาได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ Fibo เล็กนะครับ ก็เป็นฐานเฉลี่ยนะครับ สี่สามหนึ่งสองห้า นะครับ ซึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของฐานเล็กเนี่ย ฐานฐานก่อนหน้านี้ก็คือฐานอ่าที่เคยขึ้นไปถึง หกหมื่นเก้าพัน เนี่ย กลาง อ่าจุดจุดกลางทางนะครับ จุดกลางทางของมันอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันห้าร้อย นะครับ ซึ่งมันผ่านขึ้นมาแล้วนะครับ แต่มันขาดการ retest นะครับ เท่ากับว่าอ่าราคามันคงไม่กลับมาที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันอาจจะกลับมาแถวแถว สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่ ก็คือ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ใน Fibo ค่าเฉลี่ยตรงนี้มากกว่านะครับ อ่ะ ทีนี้เราก็จะกลับขึ้นไปถึง ห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ อันนี้เป็นค่าเฉลี่ยนะ มันก็จะเป็นทรงของอ่าขึ้นเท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  ทรงนี้นะครับ ถ้าเป็น future สายเทรดสั้นนะครับ มีล้างพอร์ตนะครับ ต้องเตือนไว้ก่อนนะ ถ้าเกิดตำแหน่งหรือ liquidate ไม่ได้นะครับนะวงแตกเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันเทแรงนะครับ ลากก็ลากขึ้นแรงนะครับ มันมันเหมาะกับเทรนที่สาย spot ซื้อเหรียญอ่ะ เออมันจะมันจะ king กว่านะครับนะถ้าถ้าเป็น spot ซื้อเก็บ ซื้อเหรียญเก็บมันจะ king กว่า เพราะว่ามันไม่ต้องมา อ่าลุ้นในเรื่องของ เอส แอล นะครับ แล้วก็อ่าในในในมุมมองของ future นะผมมองว่านะครับมุมมองของ future เนี่ย เวลาเราถือแบบไม่ เอส แอล มันก็ ไม่น่าเล่นแล้วอ่ะนะครับนะในยุคนี้มันต้องมี เอส แอล อ่ะนะครับ นะทีนี้มาเจอเทรนกราฟแบบนี้ลำบากนะครับเนี่ยในอดีตเนี่ย ทุบหนักลองหนักก็ถ้าไม่ได้จุดที่มันชัดเจนจริงๆคมๆจริงๆแล้วไม่กลับมาอย่างเงี้ยนะ ก็ยังมองว่าเราจะลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยไม้ลองนะครับ สำหรับฟิวเจอร์นะครับ ผมมองว่าให้รอแถว สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่านี่แหละนะครับประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นแปดพัน เนี่ย เราค่อยว่ากันว่าตอนนี้มันยังยืน สี่หมื่นสามพัน ไม่ได้นะครับราคาก็ยังวนเวียนอยู่แถวนี้แต่ปิดรอบวันน่ะปิดไม่ได้เลยเดี๋ยวไปดูกันนะนะครับแล้วทีนี้นะครับ พอเราทำไมผมถึงไม่รีบหนึ่งเลย อาร์ เอส ไอ Week มันท่าไม่ค่อยดีแล้วคือมันขึ้นมาอยู่ในโซนที่เกินเจ็ดสิบขึ้นมาแล้วนะครับถ้ามันไม่ดีนะมันมันมันไม่ไหวอ่ะกลัวข่าวจะมาแล้วเราไม่รู้ว่าไอ้ตอนนี้รอข่าวอะไรกันอยู่นะครับซึ่งอ่าเหมือนจะ วันที่เท่าไหร่ อ่าวันที่ยี่สิบสองนะครับนะ ข่าวอะไรนะ เอ็ม โอ เอ็ม อะไรสักอย่าง เอ้ยแล้ว พี ซี อี ไปไหน เอาหาย อ่าเนี่ยข่าวเพียบเลย วันที่ยี่สิบสอง พี ซี อี นะครับ จี ดี พี ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า อะไรไม่รู้เนี่ยวันนี้เลยประมาณสองทุ่มกว่าข่าวอะไรไม่รู้นะครับก็ในเรื่องของข่าวก็มีใกล้ๆเคียงกันมานะครับแล้วก็ในเรื่องของข่าว Bitcoin Spot อี ที เอฟ นะครับเรายังไม่รู้เลยว่ามันจะอนุมัติหรือมันจะเลื่อนต่อ นะครับคือมันเป็นเรื่องของปีหน้าหมดเลยนะครับแล้วก็กว่าจะถึงปีหน้าเรามีเวลาตั้งสิบ ยี่สิบกว่าวันสิบ ยี่สิบกว่าวันนี่มันก็ลงได้นะครับเพราะว่าถ้ามันไม่มีข่าวปั่นขึ้นเราดูสถิติต่างๆเนี่ยมันสูงมากนะครับทำให้มองว่าเรายังโฟกัสหน้า sell กันไปอยู่ถูกต้องไหมนะครับก็ พอมันผ่านผ่านจุดสูงสุดนะครับน่าจะประมาณ ห้าหมื่นเก้าพัน ได้ในอนาคตนะครับผมกาวตัวนี้ไปถึง สองแสน สองแสน กว่าถึง สามแสน แล้วก็จบเลยนะลงมาแถว สี่หมื่นสามพัน นู่นเราไปรอ sell หนักๆกันนะครับอันนี้ก็ sell พอน้ำจิ้มน้ำน้ำจิ้มนะครับนะ sell พอพอเป็น น้ำจิ้มเล็กๆนะครับก็เรารอที่ สามหมื่นเจ็ดพัน จริงๆก็คือรอลองนั่นแหละนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีของกันนะคือมัน ที พี กันไปหมดแล้วนะครับถ้าใครเพิ่งฟังมาฟังคลิปลองไปย้อนฟังดูได้นะครับคือผมจะขึ้นรถล็อตต่อไปแบบไม่ต้องลงนะคือผ่านผ่านผ่านไอ้ดงพวกนี้ไปให้ได้ก็คือถือผ่านไปเลยอ่ะคือถ้าลงแล้วขึ้นยากถูกต้องไหมนะครับมันมันเคยมีนะครับคือลงแถว สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วขึ้นยากอ่ะเนี่ย จำได้นะถ้าใครเคยลงรถแถว สามหมื่นเจ็ดพัน แล้วรู้เรื่องเลยนะครับรู้เรื่องเลยถ้าถ้าลองมาอ่าลองมาแถวแถว สองหมื่นหกพัน เนี้ย สองหมื่นหนึ่งพัน เนี่ยมาลง สามหมื่นเจ็ดพัน รับรองขึ้นรถยากถูกต้องไหมถ้าใครเคยลงนะเราจะเห็นว่ามันเป็น sideway up นะครับนะอันนี้ก็ sideway up ใหญ่ๆเลย ยิ่งขึ้นขึ้นยากกว่าเล็กๆอีกนะครับนะโดนซอยขึ้นไปอ่ะโดนซอยไปเรื่อยๆนะครับ short ก็ไม่ลง long ก็ไม่ขึ้นนะครับประมาณนั้นคือสถิตินะครับสถิตินะจะเกิดแรงซื้อที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วขึ้นไปย่อเนี่ย ขึ้นไปย่อแถวๆ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ยาวเลย ยาวไปถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วทุบมาที่ สี่สิบสาม เหมือนกันครับ ในอดีตซื้อที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับย่อมาที่ ยี่สิบห้า นะครับแล้วก็ซื้อขึ้นไปยาวๆเลยที่เท่าไหร่ อ่า ยังไม่ถึง ห้าสิบหก นะครับก็คือรอมันย่อมาที่ สี่หมื่นสามพัน ก่อนนะครับนะนี่รอมันย่อมาที่ สี่หมื่นสามพัน เพราะว่ามันไปไม่ถึงแล้วไงนะครับถ้ามันไปมันต้องไปในแท่งเดียวแล้วแหละเพราะไม่งั้น อาร์ เอส ไอ ดึงไม่ถึงนะครับก็ต้องรอกันต่อไปนะครับสำหรับกราฟสถิตินะมองไปถึง สามแสน เลยนะครับนะกาวกาวยิ่งใหญ่นะครับอ่าทีนี้กลับมาที่เป้าอ่าฟิวเจอร์แล้วกันเนาะไม่ต้องกาวแล้วคราวนี้มาอ่าทุบกันดีกว่านะครับก็คืออ่า เรามาดูในกราฟสี่ชั่วโมงก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นในรอบวันนะเมื่อวานนี่มองสุดๆที่อ่า สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับก็คือ buy กันขึ้นมาสั้นๆแหละอ่าในโซนห้องสัญญาณอ่ะนะมองกันขึ้นมาสั้นๆแถว สี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย พอลงไป ที พี ปุ๊บเนี่ยก็พยายามจะเอสกันลงมาแล้วปรากฏว่ามันไม่ลงเลยทั้งคืนมันวิ่งขึ้นอย่างเดียวเลยนะครับนะทั้งคืนมันวิ่งขึ้นแล้วก็ทีนี้ก็คือพอมันวิ่งขึ้นเนี่ยผมก็มาเช็คพวกกราฟพวกอะไรต่างๆนะครับก็เดี๋ยวมาดูแท่งปิดไปพร้อมๆกันเนาะว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่านี่ไง ปัญหาก็คือหนึ่งมันปิดต่ำกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม ไม่ได้ก็คือปกติถ้ามันปิด สูงอาจปิดต่ำกว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโอกาสที่มันจะรูดนะครับ มันจะมีสูงถูกต้องไหมนะครับพอมันปิดในกรอบกรอบในที่นี้ผมจะไว้แค่นี้เองนะครับที่ผมเอาไว้เล่นนะครับ นะครับ อ่ามันมันอยู่ในกรอบทำให้มันมีโอกาสขึ้นไป test สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ ทีนี้พอมันขึ้นมา test ตรงนี้ปรากฏว่ามันเกิดอะไรขึ้นรู้เปล่า นะครับมันเป็นเทรนที่อ่ะส่วนใหญ่มันก็เล่นกันซิ่งๆอย่างเงี้ยนะครับก็เหมือนกับว่าเฮ้ยมัน break trend ละนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมเคยให้ข้อมูลไปละนะครับพอมัน break trend break downtrend เล็กเนี่ยในเมื่อหัวมันอยู่สาม สี่หมื่นสามพันสองร้อยใช่ไหมนะครับหัวปิดมันนะแล้ว break downtrend เล็กมันก็เลยไปต่อเลยคราวนี้สี่ชั่วโมงคือ bad ไปละนะครับมันก็อ่าไม่ไม่ไม่มีปัญหาอะไรก็คือหนึ่งเลยมันก็เป็นสัญญาณเตือนให้คนที่ขึ้นรถนะครับส่วนใหญ่คนที่ขึ้นรถมันจะมีอยู่หลายๆราคานะ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย นะครับ สี่หมื่นสามพัน สี่หมื่นสามพัน ตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้พอมัน break break กรอบขึ้นมาเนี่ย สี่หมื่นสามพัน อยู่ไม่ค่อยได้แล้วนะครับก็อาจจะเป็นกำไรทิพย์นะครับ อาจจะเป็นกำไรทิพย์แล้วก็พอมันเกิดกำไรทิพย์ขึ้นมาเนี่ย ผมก็ลองมาวัด volume ดูนะครับนี่แหละ volume เครื่องมือเยอะแยะเหลือเกินนะครับ volume ก็วัดจาก high สูงสุดนั่นแหละนะครับ high สูงสุด เอาจากตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ เราจะเห็นเลยว่าจุด พี โอ ซี นะครับ มันจะอยู่แถวแถวสี่หมื่น สี่หมื่นสี่ แล้วกันนะอ่าปัดเป็นเลขกลมๆประมาณ สี่หมื่นสี่ นะครับที่มันทุบหนักๆเลยนะครับนี่อยู่ตรงนี้นะครับมันประเด็นก็คือถ้านะครับ มันเบรกกรอบตรงนี้ได้อีกนะครับมันก็ สี่หมื่นสี่พัน แต่ผมให้น้ำหนักแค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันผมมองว่ามันไม่น่าจะมาถึงได้ นะครับแค่เมื่อเช้าที่ผมคาดการไว้ที่ผมแคป volume ลงเพจนะครับ แถวแถว สี่หมื่นสามพันห้าร้อย อ่ะเพื่อนๆดูนะดูแท่งธรรมดานะ ชนตรงนี้เสร็จทุบลงมาเลยเห็นไหมนะครับเนี่ย หมื่นห้าพัน นะครับฟิวเจอร์ นะครับ ชนเสร็จทุบลงมาเลยและแรงซื้อแถวเนี้ยตอนนี้ยังดอยอยู่เลยเนี่ย สี่พัน กว่าก็ไม่มีแรงซื้อเติมขึ้นมานะและอยู่ในโซนที่มีแต่แรงขายนั่นเลยเนี่ยตอนเนี้ยนะครับอ่าส่วนแนวรับที่ สี่หมื่นสองพัน นะเมื่อเช้ามีประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับมีประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับไม่เชื่อเดี๋ยวดูใน ผมจะแคปไว้ในสัญญาณนะ หนึ่ง มีประมาณ หมื่นสี่พัน แล้วมันหายไปไหนใช่ไหม เดี๋ยวเช็คก่อนเช็คก่อนนะครับนี่นี่นี่ เอ้ยไม่ใช่อันนี้ภาพนี้นะครับนี่ แถวแถวหมื่นอ่าเนี่ยสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยมีประมาณหมื่นสี่พันนะครับแนวรับแถวนี้นะครับเรามาดูล่าสุดนะครับนี่ ที่ไหนละสี่หมื่นสองพันนะครับ ดูเหมือนแนวรับมันหายนะครับระวังไว้ด้วยนะดูเหมือนแนวรับมันหายนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ล่อเป้าดอยไปแล้วหรือเปล่าแต่ดูแล้วมัน มันน่าสนใจตรงไหนนะครับ เราก็วางไม้เทนที่เส้นปิดดูนะครับอ่าเส้นสี่ชั่วโมงนะครับ ก็ถือว่ามันยังปิดต่ำกว่า สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับรอบวัดก็ แท่งหนึ่งวันก็ปิดต่ำชัดเจนอยู่แล้วล่ะนะครับ ทีนี้พอเราดูแล้วเอ่อวอลลุ่มข้างล่างไม่มีแนวรับเลยนะนะครับไม่งั้นโดนทุบพังแน่คือ พอเราสังเกตดูนะครับ แรงขายอยู่ข้างล่างสีเขียวๆเป็นแรงซื้อใช่ไหมแรงซื้อมันไปอยู่ข้างบนไงแรงขายมันอยู่ข้างล่างดูมันสับกันใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราแปลความหมายก็คือไปซื้อสูงนะครับ แล้วไปขายถูกนะก็คือขายขายตีนเขานะครับนะแล้วไปซื้อยอดเขาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องโดนจัดแน่นอนนะเราต้องระวังไว้นะนะครับ ต้องโดนจัดแน่นอนนะครับ พอเช็ควอลลุ่มเสร็จเนี่ยผมก็มองว่าตอนนี้ถ้า ในหนึ่งแท่งอ่ะ แท่งของตีสามอ่ะถึงเจ็ดโมงเช้าก็ยังปิดที่อ่าสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยนะครับแท่งนี้ก็ปิดที่ สี่หมื่นสามพันหกสิบสอง นะครับแท่งนี้ก็ปิดที่ สี่หมื่นสามพัน แท่งนี้ก็ปิดที่ สี่หมื่นสามพัน ก็คือปิดลงมาเรื่อยๆนะครับปิดดูไม่ดีเลยนะครับทั้งทั้งที่มีแรงซื้อหนักขึ้นมานะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมมองว่านะครับ อ่าแถว สี่หมื่นสามพัน ก็ยังเป็นจุดที่เราเรามีมุมมองในการ short ได้ โดยมี เอส แอล ไว้นิดเดียวก็พอ ก็คือหนึ่งเลยมันอาจจะโดน cut บ่อย เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยถ้าเราดูเป็นหนึ่งชั่วโมงเห็นไหมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องซอยไม้ เอส แอล สั้นๆ เอาให้มันไปถึงอ่าซอยไม้แบ่งไม้เข้าไปก่อนแล้วถ้าอ่าไม้นี้โดนนะครับ ก็ไปอีกไม้หนึ่งเงี้ยก็ เอส แอล แบบสั้นๆไปเลยนะครับ เน้นอ่าเน้นขยันนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามันไม่ไม่ล้างไอ้หมื่นห้าเนี่ย มันก็ไปต่อไม่ได้ ถ้ามันไปต่อได้ไปเจอจุด พี โอ ซี แถวๆ สี่หมื่นสามพัน เนี่ยเป็นหมื่นนะครับ เหมือนกันอ่ะก็หมดแรงพอดีตอนนั้นนะนะครับ หมดแรงนอกจากจะมีข่าวแบบ support ตลาดสาย long อ่ะนะก็มีโอกาสไปได้ แต่ถ้าไม่มีข่าวอ่ะผมมองว่าตั้งแต่ สี่หมื่นสามพัน ถึง สี่หมื่นสี่พัน เนี่ยตามได้นะครับ แต่ สี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า เราจะโฟกัสละ เพราะว่าหนึ่งเลยมันมันปิดต่ำมา สามสี่ แท่งแล้วใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ นะเนี่ยมันปิดต่ำนะครับ ดูเป็นตรงนี้ก็รู้ละนะครับ ปิดต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสทุบนะครับ เดี๋ยวถ้าห้าทุ่มนะครับห้าทุ่มหรือ แท่งทุกๆหนึ่งชั่วโมงอ่ะมันยังปิดสี่ต่ำกว่า สี่หมื่นสามพัน เนี่ย มันมีโอกาสรูดลงละเพราะว่ามันจะอยู่ในในฐานนี้ละ นะครับ อยู่ในฐานนี้ละซึ่งวันนี้ต้องมาทำคลิปเลย เพราะว่ามันพิมพ์ยากนะครับเพื่อนๆ ผมก็ทำคลิปมาฝากนะ ถ้ามันไปปิดในฐานเนี้ยมันมีโอกาสลงมา test สี่หมื่นสองพันแปดร้อย ละ แล้วแถว สี่หมื่นสองพันแปดร้อย ไม่ได้มีแนวรับนะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะรูดมาถึง สี่หมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ เพราะมีแนวรับอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันสี่ร้อย เท่ากับว่ามันจะมา เอ่อมันมันเหมือนกับว่ามันพากันลงไปเสี่ยงเรื่อยๆสำหรับสาย long อ่ะ เนี่ยพอมันรูดลงมาแถวตรงเนี้ยมันมีแนวรับก็จริงถ้าตรงนี้ไปยกออกล่ะ เพราะว่าเฮ้ยมันขึ้นไปสี่หมื่นสามพันไม่ไหวว่ามันไปไม่ไหวจริงๆยกออกดีกว่ากูไม่ long ละคือ long นี่มัน long ตั้งแต่เมื่อคืนไงนะครับเนี่ย คิดว่าน่าจะ long ตั้งแต่เมื่อคืนนะเพราะมันต่อมาจากเดี๋ยวดูแท่งก็รู้อะเนี่ย เดี๋ยวดูนะเนี่ยมันเริ่ม long กันตั้งแต่ตีห้านะครับเพิ่มขึ้นมานะครับเนี่ยแถวแถวโซนสี่หมื่นสองพันเนี่ยมันมันมี retest retest แล้วก็ซื้อขึ้นไปเนี่ยแสดงว่าแท่งตีห้าเนี่ย มันน่าจะเกิดแรงซื้อแถวแถวเนี้ยแปดพันกว่าถ้าเกิดมันยกออกก็เรียบร้อยนะครับนี่รูดเลยนะ เราดูนะ volume ไม่มีเลยนะนะครับอ่า volume ไม่มีเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสี่ยงพอสมควรนะเราก็ลองตามดูที่ สี่สามหนึ่งสองห้า ดูก็ เอ็กซ์ แอล ใกล้ๆนะครับมันไม่มีความเสี่ยงหรอกถ้ารอ เอส แอล ใกล้ๆนะครับต้องอยู่ที่วิธีการเล่น นะครับแล้วทีนี้เดี๋ยวผมไปเช็ค volume ใหญ่ดูนะว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหมอีกทีนึง นะครับ นี่เสียงไม่ค่อยมีนะครับ ผมจะวัดฐาน สี่หมื่นแปดพัน นะครับ ก็เป็น volume ตั้งแต่ปี สองสอง แล้วนะครับ คือเป็น volume ทั้งหมดที่มันยังหลงเหลืออยู่ในตลาดนะครับ ของ future นะครับ ก็ตอนนี้อยู่แถวๆนี้นะครับ แรงซื้อประมาณแสนกว่าแสนกว่านะครับ แรงขายเนี่ยจะมีตั้งแต่ต่ำกว่า สี่หมื่นสองพันสามร้อย ซึ่งมันตรงกับในโซนที่มีแนวรับเล็กๆอยู่ในล่าสุดนะครับ ถ้าเกิดขายเนี่ยมีสิทธิ์รูดลงมาแถว สามหมื่นเก้าพันหกร้อย ถึง เจ็ดร้อย นะครับ ซึ่งมันเป็นเป้าหมายหลักที่ผมมองว่ามันจะย่อมาอยู่แล้วนะครับ เป็นเป้าหมายแรกนะครับ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย ถึง เจ็ดร้อย นะครับ แล้วก็มีแนวรับอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็อาจจะเด้งแถวนี้สักนิดนึงนะครับ ทีนี้ถ้ามันจะลงต่ำกว่า สามหมื่นหกพัน เราต้องดูพวกนี้ก่อนว่ามันยังเป็นแนวรับสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองไปดูว่ามีมันมีพอร์ตที่เล่นยาวนานกว่านี้ไหม ลองดูพอร์ตแถวอ่าทั้งหมดแถวประมาณปีสองหนึ่งแล้วกันรวมๆมาเลยนะครับ รวมๆมาเนี่ยนะครับ แนวรับแรกจะอยู่ที่ สี่หมื่น สี่หมื่นหนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็ rebound เมื่อช่วง สองสาม วันก่อนถูกต้องไหมนะครับ แถวเนี้ยนะมันคือไม่ไม่ยอมหลุดเพราะมันเหลือตั้ง สี่แสน แต่อย่าลืมนะ sell มีประมาณเกือบ เก้าแสน นะครับนะโดยรวมทั้งมันน่าจะเป็นทุนใหญ่นะครับนะจะเป็นทุนใหญ่ sell หนักเลยนะครับ ประมาณ เก้าแสน นะครับ แนวรับมีแค่ สี่แสน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าหลุด สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย นะครับอ่าจะรูดลงมาที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับ สามหมื่นแปดพัน จะเจอแนวรับอีก สี่แสน ผมว่ามันน่าจะหมดแล้วนะในเทรนครับในในในจุดที่เริ่มเป็น uptrend นะครับนะผมมองว่าน่าจะประมาณนี้โซนใหญ่ๆนะน่าจะประมาณนี้เพราะเราดูกราฟใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ตรง Fibo ฐาน สามเจ็ดเจ็ดสามสาม นะครับ คือไม่หลุดเข้าไป ถ้าหลุดเข้าเป็นเรื่องโน่น สองหมื่นหกพัน โน่นนะไม่ต้องหลุดมาดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมยังมองว่านะระยะยาวโอกาสนะครับ ที่มันจะลงมาที่ สามหมื่นเจ็ดพัน ตาม volume นะ เป็น volume ใหญ่ก็น่าสนใจนะครับ น่าสนใจมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Bitcoin เนาะ ก็จะไปเริ่มลองแถวๆ สามหมื่น กว่าดีกว่า เดี๋ยวไม่ต้องรีบหรอกรอปีหน้าเนี่ย ต้นเดือนมกราเดี๋ยวได้ลองกันหมดแน่นอนนะครับ ถ้ามันจะขึ้นตอนนี้ปล่อยให้มันขึ้นไปเราก็ เอส แอล ป้องกันไว้เราเล่น short ก่อนนะครับ เพราะว่าดูสถิตินะครับ ดูสถิติย้อนหลังนะครับ อาร์ เอส ไอ Week นะครับ คือจริงๆ เมื่อเมื่อช่วงอ่าตอนอ่าราคาประมาณอ่าสามหมื่นสองพันนะครับ สามหมื่นสองพันเนี่ย อาร์ เอส ไอ มันเพิ่งตัดกันขึ้นมาได้ประมาณนี้ มันยังไม่ถึงอ่ายังไม่เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ แล้วก็ถ้าถ้าเป็นในรูปแบบของ ที เอฟ Day นะครับ เราจะเห็นแถว สามหมื่นสองพัน สามหมื่นสามพัน เนี่ย อาร์ เอส ไอ Day อ่ะมันอยู่ในจุดสูงสุดละ หลายๆคนก็พากัน short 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 ปรากฏว่ามันลงไม่จริงนะครับเพราะว่า week เนี่ยมันมีการตัดอ่ามันมีการเก็บของพฤติกรรมเนี่ยสถิติมันก็บอกแล้วว่ามันมีการย่อมาเก็บของเพื่อขึ้นต่อต้องไหมนะครับเพื่อขึ้นต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยแถวแถวสามหมื่นกว่ามันไม่ลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราประเมินว่ามันมีการเก็บของไปแล้วจุดที่เก็บของก็น่าจะเป็นจุดทุนแถวแถวสามหมื่นขึ้นไปนะครับจนถึงสามหมื่นสามแล้วล่ะนะครับแล้วก็เก็บไปตามยอดเนี่ยเก็บไปเรื่อยๆตอนนี้ก็คือจุดที่มันจะทำกำไรแล้วหนึ่งนะครับนะอ่ะมันเริ่มจะทำกำไรกันแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย อ่าเป็นจุดที่มัน max แล้วอ่ะนะครับมันอยู่ในจุด max แล้วเพราะในอดีตเนี่ยที่ max สุดๆก็คือขึ้นไปถึงเก้าสิบสี่นะ อาร์ เอส ไอ week นะครับแต่อันนี้ขึ้นไปถึงประมาณแปดสิบสามแล้วมีย่อมานะครับเนาะอันนี้ก็กลับ test สี่หมื่นสามพัน ก็น่าจะประมาณนี้เดี๋ยวหักลงมาก็เป็นเรื่องละนะครับทีนี้มันจะหักไหมก็ดู day เนี่ยเริ่มเส้นแนวโน้มเริ่มลงมาเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ให้ระวังด้วยนะครับเนาะ ก็เราเราลองมองตาม อาร์ เอส ไอ week ดีกว่านะครับเมื่อ day เรามองแล้วมันไม่ลงเงี้ย นะครับให้ระวังไว้นะครับโอกาสที่จะไล่ทุบลงมามีสูงนะครับก็เลยไม่มองหน้า buy นะครับดู sell ไปก่อนเดี๋ยวหลังปีใหม่ค่อยว่ากันนะเดี๋ยวมีอะไรถ้ามันยากๆอย่างเงี้ยนะครับก็ผมจะมาอัปเดตให้ดูนะครับแล้วก็ จะมาวิเคราะห์มุมมองส่วนตัวให้นะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ